สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมอยากได้คะแนนเกิน เจ็ดสิบสอง ล้านกับเขาบ้างเนี่ย แน่นอนครับจะใช้แวมไพร์เป็นผัดแรกครับ ผัดด้วยซอมบี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำผัก สอง ชิ้นเหมือนเดิมครับ เรียกได้ว่าเน้นอึดนะครับ เพราะว่าน้ำผักลดพลังงานช้าลง แปดเปอร์เซ็นต์ ใส่ สอง ชิ้นก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อเสียตรงที่ครับ เลือดผัดที่สองนะครับ จะน้อยครับ เนื่องจากไม่ได้ใส่สมบัติที่มันเพิ่มเลือดได้เลยอะ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้ซอมบี้เป็นผัดที่สองครับ เพราะว่ามีมีเลือดที่เยอะที่สุดครับ รองจากโจรสลัดนะครับ ที่ไม่ใช้โจรสลัดเพราะว่ามันเก็บ อ่า หยดเลือด เอ้ย ไม่ใช่หยดเลือดครับ มันเก็บไอ้ ไอ้ขวดเลือดจากเพชรหัวใจไม่ได้แล้ว แล้วก็ขวดเลือดจากตามด่านที่มันบินบินนะครับ เก็บไม่ได้นะครับ ทำให้เสียเปรียบซอมบี้นั่นเองครับ แหมขาดแค่ตัวทีครับ เราจะได้ขึ้นบนทางครับ ก็อดไปตามระเบียบครับ ไม่มีอักษรให้ลุ้นเก็บแล้วครับ หวาย อืม ยังมีลูกไฟครับให้เราเก็บครับ แต่ว่าไม่มีกองเยลลี่หมีกองใหญ่ครับ ก็ ถือว่าเป็นโบนัสไทม์ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับ คะแนนจึงน้อยครับ ไม่ถึงสองแสนเลยมั้งครับ ประมาณ ประมาณแค่สองแสนนี่ครับ แวมไพร์ครับ ถ้าเล่นสมบัติเซตนี้นะครับ แล้วก็สุ่ม Slow Energy เนี่ย คะแนนขั้นต่ำของมันนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านครับ ผมให้ สามสิบห้า ล้าน เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ ขนาดชีลีเดอร์ไม่มาช่วยเติมเลือดให้ยังได้ถึง สามสิบห้า ล้านกว่าๆเลยครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำที่ผมคิดคือ สามสิบห้า ล้านนั่นเองครับ โอ้ย อักษรนะครับ ขาดสองตัว ไอ กับ เอ็ม ครับ ตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่โผล่เลยเลยครับ โอ้โห มาเป็นกองเหรียญเงินหลายรอบแล้วเนี่ย เห็นแล้วเซ็งครับ คะแนนมันน้อยครับ เหรียญเงินครับ สงสัยผมจะไม่ได้ขึ้นวันเดอร์ทาวน์แล้วแหละ มัน มันยากเกินไปครับ ที่จะมาพร้อมกันสองตัวนี้ครับ ถ้าขาดแค่ตัวเดียวเช่นตัว เอ็ม อย่างเงี้ยยังมีสิทธิ์ขึ้นนะครับ นี่มาขาดถึงสองตัวแล้วก็โอกาสสุดท้ายด่านนี้ครับ โอ้โห เหรียญเงินอีกแล้ว แทบจะสะบัดคำดาวมาเลยเนี่ย <laughs> จะอะไรนักหนาเนี่ยเหรียญเงินเนี่ยครับ <laughs> ไม่ชอบครับ ผมไม่ชอบครับ มันคะแนนน้อยอ่ะ มันไม่ช่วยผมเลยอ่ะ ผมอยากได้เจ็ดสิบสองล้านแต่ทำอย่างงี้กับผมนะ ผมจะได้ไหมเนี่ย ก็ขอให้ครูดาวเยอะๆ มาเยอะๆแล้วกันครับ ดูมันครับ ไม่โผล่สักดอกครับ โอ้โห อ๋อ ยังมีครับ มีมาสองอัน อ๋อ นึกว่าจะไม่มาละ รอ รอเธอมาแสนนาน มันมาแค่สองอัน โอเคครับ เข้าด่านเห็ดนะครับ คะแนนไม่ถึงเจ็ดล้านเลยครับ <laughs> แย่ครับ คะแนนแย่มากครับ แย่จริงครับตอนนี้ครับ ผมพยายามเก็บหยดเลือดแล้วก็วิ่งผ่านสีขวางเยอะแล้วนะเนี่ย ทำไมคะแนนมันยังน้อยอยู่เลยเนี่ย เพราะมันไม่ช่วยผมเลยอะ ก็ขอให้ช่วงหลังด่างนะครับ ดวงดีกว่านี้แล้วกันครับ อันนี้ก็คำขอสุดท้าย <laughs> ไม่ก็แฟรี่มาตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ ไม่ว่าอะไรอะมาเหอะนะ วิ่งผ่านไปเลยครับ คะแนนเยอะครับตรงนี้ครับ อ้าวโถเอ้ยหยดเลือดนะครับ ไม่ได้นะครับ อ๋อแปดล้านสี่แสนครับ แปดล้านห้าแสนครับ ก่อนเข้าสโลครับ ก็คะแนนก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ เมื่อกี้เราวิ่งผ่านสีขวางเยอะครับ วิ่งผ่านเห็ดนั่นเองครับ หลบก่อนครับ เดี๋ยวซวยครับ เมื่อกี้เราใช้วิชาตัวกระพริบนะครับ แล้วก็ อ่า วิ่งผ่านสีขวางไปครับ ได้คะแนนมานิดนึงครับ ว้า พลาดหนึ่งชิ้นนะครับ หมายถึงผู้ดาวนะครับ พลาดไปหนึ่งชิ้นครับ ขาด N กับ T นะครับ ไม่เก็บได้ไหมเนี่ยเหรียญเขียวนะ โอ้ หลบขนาดผมพยายามหลบแล้วนะครับ ยังหลบไม่ได้ครับ ถ้าเมื่อกี้หลบเหรียญเขียวแล้วก็วิ่งทะลุจะดีกว่าคะแนนเยอะกว่านั่นเองครับ วิ่งผ่านสีขวางชิ้นละ ห้าพัน ครับ เมื่อกี้ลูกออสมาเป็นสิบตัวเลยครับ วิ่งผ่านห้าตัวก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วครับ ถ้าเก็บเหรียญเขียวมันเป็นเหรียญเงินไง คะแนนน้อยครับ เอ็น ที ครับมาไหม เงี้ยวแห้วตามเดิมครับ ตามสูตร ไปลุ้นกันตรงข้างหน้าแล้วกันครับ ขอให้มีแล้วกัน ไม่ใช่ซวยไม่มีอีกนะ คงไม่ดวงกุดขนาดนั้นมั้งไอ้บิ๊ก เอ็น ที ครับ เล็งไว้เลยครับ N กับ T นะครับ สีเขียว สีชมพูมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ มาแล้วครับ โห ไม่มี T นะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ หาคำใดมาเปรียบครับตานี้ครับ ต้องไปบนบานศาลเจ้าไหมเนี่ย ตาหน้าเนี่ย ผมอยาก โอ้โห ดูครับ โอ้ย อยากจะด่าจริงครับ ดูมันครับ ดูมันทำกับผมครับ เมื่อกี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่ามันแปลงร่างมันจะกระดกขึ้นข้างบนครับ ทำให้เก็บ กดเลือดตรงเมื่อกี้ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ผิดเลยนะเนี่ย โอ้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ ไม่เอาแล้วนะครับ แบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับ โอ้โห ไม่ถึงสิบสามล้านเลยครับ คะแนน แย่ครับ คะแนนแย่จริงๆครับ โบนัสไทม์ตรงจุดเมื่อกี้เราก็ไม่ได้นะครับ อยาก โอ้ มาสักทีครับ กว่าจะมาก็ตรงนี้นะครับ ด่านสุดท้ายนะครับ ตัว N กับตัว T นะครับ ก็ยังดีที่มาครับ ตรงจุดอักษรเยอะๆข้างหน้าขอให้ได้ขึ้นบนนัททานแล้วกันครับ ขอให้อักษรมาครบทุกตัวแล้วกัน แต่มันยากครับ โอ้โหขาดตัวทีอีกแล้วครับ เป็นอะไรกับตัวทีเนี่ย โอ้ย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  เซ็งมากเลยครับ ไอตัวทีนี่สองรอบเลยครับ สิบแปดล้านเจ็ดแสนครับ ตัวทีมาเถอะนะ ไม่มาครับ ว้า แฟรี่ก็ไม่มานะครับ โอ้โห บินข้ามไปเลยครับ แม่เจ้าครับ จบเลยครับ โอ้ย เซ็งครับ อันนี้พลาดจริงครับ <laughs> ช่วงหลังๆนี้ผมไม่นิ่งเลยครับ เอ้า ดูครับ โอ้ย เป็นอะไรของบิ๊กนี่ครับ <laughs> ทั้งเหวทั้งอะไรครับ คูดาวก็พลาดครับ ผีเพิ่งมานะครับ โอ้ย กำลังใจที่จะเล่น หายเลยครับ ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไปครับ ผมจะพยายามตั้งสติมากกว่านี้ครับ เพื่อ เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ ผมจึงกดคริสตัลนะครับ หยดเลือดบินหนีอีกแล้ว โอ้ย ชิลิเดอร์ยังไม่มานะครับ มาแล้วครับ ดูครับ โอ้โห มันเทคตัวขึ้นทำให้เราไม่ได้ โอ้โห อะไรจะขนาดไหนครับตานี้ครับ สองขวดแล้วนะครับ ที่มันเทคตัวขึ้นแล้วหลบ ขวดเลือดนะครับ เอ้า โอ้โห อะไรของบิ๊กเนี่ย ตานี้ แย่ที่สุดครับ ดูครับ โอ้ พลาดเละไปหมดเลยครับ ดูครับได้ bonus time ไหมครับ โอเคครับ bonus time นะครับ ดูครับจากสามสิบห้าล้านแล้วเนี่ย แต่ ตอนนี้พลาดเยอะครับ ขวดเลือดจากเพชรหัวใจครับ สามขวดนะครับ เก็บไม่ได้นะครับ ดวงไม่ดีเป็นที่สุดเลยครับ ดูครับ โอ้ย เทคตัวแบบเมื่อกี้ครับ เราเก็บขวดเลือดไม่ได้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ขวดเลือดครับ พูดเองมึนเองครับ โอ้ย สามสิบห้าล้านครับ ขนาด buff แฟเอ้ย ไม่ใช่ buff fairy ครับ buff cheerleader มานะครับ ยัง โอ้ย เครียดครับ <laughs> ทำไมผมตานี้ดวงไม่ดีแล้วก็พลาดตรงเหวด้วยนะครับ ก็มาดูกันครับ ซอมบี้ครับ ก็พลาดขวดเลือดจากเพชรหัวใจไปสามขวดนะครับ แล้วก็ ไอ้ผู้ดาวเนี่ย ตอนมันเทคตัวขึ้นเนี่ยพลาดไปหลายหลายจุดเลยครับ เทคตัวขึ้นแล้วมันหลบผู้ดาวเองนะครับ หรือว่าตานี้ไม่ได้มากับดวงนะครับ ดวงไม่ดวงไม่ดีเลย ดวงไม่ดีอย่างที่สุดนะครับ ตอนนี้เราวิ่งผ่านสีขวาเราไม่ได้คะแนนแล้วนะครับ ตรงจุดเมื่อกี้นะครับ ที่ผมพลาดตกเหวไว้นะครับ ไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ แม่ขาด B กับ M นะครับ ไม่มานะครับ มาแล้วครับ ขาด M ครับ แฟรี่ก็ไม่มาช่วยครับ ใจร้ายจัง
ตัว M นะครับ มาไหม โอ้โห มาแต่ตัว I ครับ มาทำไมในสี่ตัวเนี่ย ใครมาถึงสี่ตัวนะครับเมื่อกี้ โอเคครับ โบนัสหมีสักทีครับ อือหือขาดแค่ตัว M นะครับ N นะครับ โบนัสครับ โอเค ก็เจ็ดสิบสองล้านเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ ไม่ค่อยพอใจกับผลงานครับ เนื่องจากดวงแย่มากครับ ไม่ชนเลยนะ แต่ แต่ลงเหวครับ แถมดวงไม่ดีครับ เรียกได้ว่าดวงแย่มากๆครับ เจ็ด เกือบเจ็ดสิบสอง เกือบเจ็ดสิบสามล้านนะครับ ก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้นิดนึงครับ โอเค ก็พลาดขวดเลือดไปสามขวดเต็มๆครับ จากเพชรหัวใจนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกคูดาวเนี่ย ตอนมันเทคตัวแปลงร่างเป็นแก้วไวน์ครับ สำหรับแวมไพร์นะครับ ก็พลาดเยอะนะครับ คลิปนี้ก็ได้ดังดังเป้าแหละ เป้าเจ็ดสิบสองล้านแต่ พลาดครับ <laughs> บอกตรงไม่ค่อยพอใจกับคลิปที่ได้ นิดนึงครับ แต่ ก็พอใจกับคะแนนที่ ที่ได้นิดนึง ยังไงของผมเนี่ยก็ ถ้าให้ดีอะผมอยากให้มันเล่นได้ perfect กว่านี้นั่นเองครับ ก็คือไม่เหว แล้วก็ ไอ้ขวดเลือดที่พลาดเนี่ยมันมันพลาดแบบ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ มัน take ตัวหลบของมันเองอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ